เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมประเทศฝรั่งเศสเนี่ยถึงผลิตนักฟุตบอลระดับซูเปอร์สตาร์ออกมาได้แบบ ไม่เคยขาดสายเลย
จริงด้วยค่ะ เหมือนเป็นโรงงานผลิตนักเตะเลยนะคะ
ใช่ครับ คือถ้าเราลองมองย้อนกลับไปนะ โอ้โห มันมีมาทุกยุคทุกสมัยจริงๆ ตั้งแต่รุ่นของซีดาน อองรี ปาทริกเวียร่า
เป็นยุคทองเลยนะคะนั่น
พอหมดยุคนั้นปุ๊บก็มีรุ่นใหม่เข้ามาต่อแบบไม่มีสะดุดเลย จนมาถึงยุคปัจจุบันที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย เอ็มบัปเป้ กรีซมัน
แล้วยังมีคลื่นลูกใหม่ที่น่าจับตามากอย่างชัวอาเมนี่กับคามาวินกาที่รอต่อคิวอยู่แล้วด้วยค่ะ
นั่นน่ะสิครับ คำถามที่น่าสนใจก็คือ มันเกิดอะไรขึ้น เขาทำได้ยังไง ในขณะที่บางประเทศนี้ต้องรอเป็น สิบ สิบ ปีเลยนะ กว่าจะเจอเพชรเม็ดงามสักคน อะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลังสายพานการผลิตที่ไม่เคยหยุดเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
ซึ่งถ้าจะให้ตอบนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของโชคหรือความบังเอิญเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ สิ่งที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแชมป์โลกหรือนักเตะค่าตัวแพงๆ ทุกอย่างมันมีรากฐานมาจากสิ่งเดียวกันเลย
ก็คือ บ้าง แล้วแต่ละส่วนเนี่ยมันทำงานร่วมกันยังไง จนกลายเป็นโรงงานผลิตนักเตะระดับโลกได้ขนาดนี้
ใช่เลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ประเด็นแรกที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากเลยนะ คือปรัชญาของเขาที่บอกว่าฝรั่งเศสไม่ได้รอให้เด็กเก่งเกิดมาเอง
แต่พวกเขาสร้างขึ้นมา
ใช่ครับคำว่าสร้างในที่นี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงครับ กระบวนการนี้มันเริ่มขึ้นตอนไหนยังไงบ้าง
คือตรงนี้แหละค่ะที่เป็นจุดเปลี่ยนเกมเลย ปรัชญาเขาชัดเจนมากว่าพรสวรรค์เนี่ยต้องถูกค้นหาให้เจอเร็วที่สุด แล้วก็ต้องเอาเข้ามาขัดเกลาในระบบที่ถูกต้องทันที
อืม
กระบวนการสร้างที่ว่าเนี่ยมันเริ่มจากการที่ เอฟ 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 มีเครือข่ายแมวมองที่แบบครอบคลุมทุกตารางนิ้วของประเทศเลยค่ะ
ครอบคลุมขนาดไหนครับ
ขนาดที่ว่าเขาเริ่มมองหาเด็กที่มีแววตั้งแต่อายุแค่ แปด ขวบ เก้า ขวบเท่านั้นเองค่ะ
แปด ขวบเลยเหรอครับ โห นี่มันเร็วมากเลยนะ คือเป้าหมายในวัยนั้นคือหาเอ็มบัปเป้คนต่อไปแล้วจริง ๆ หรือว่ามันเป็นแค่การดึงเด็กให้เข้ามาอยู่ในระบบฟุตบอลให้ได้เยอะที่สุดกันแน่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จริง ๆ แล้วมันคือทั้งสองอย่างรวมกันเลย ในเบื้องต้นเนี่ยเป้าหมายคือส่งเสริมให้เด็กๆ เข้ามาเล่นฟุตบอลให้เยอะที่สุดก่อน เพื่อขยายฐานพีระมิดให้มันกว้างที่สุดค่ะ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกัน แมวมองของเขาเนี่ยถูกฝึกมาให้มองหาอะไรบางอย่างที่มันมากกว่าแค่การเตะบอลเก่ง
อ๋อ
ค่ะ เขาจะมองหาความเร็วโดยธรรมชาติ ความคล่องตัว หรือแม้กระทั่งการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีที่เราเรียกกันว่าฟุตบอล ไอ คิว แม้แต่ในเด็กตัวเล็กๆก็ตาม
แสดงว่าพอเจอเพชรในตมปุ๊บก็จะดึงเข้าสู่เส้นทางพิเศษเลย
ถูกต้องค่ะ พอเจอเด็กที่โดดเด่นเข้าตา เส้นทางของเด็กคนนั้นก็จะชัดเจนขึ้นมาทันทีเลย ขั้นแรกเด็กจะถูกส่งตัวไปที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลในระดับภูมิภาคของตัวเองก่อน ซึ่งมีกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ
เพื่อคัดกรองเบื้องต้น
ใช่ค่ะ แล้วจากนั้นคนที่เก่งที่สุด โดดเด่นที่สุดจริง ๆ ก็จะถูกคัดเลือกให้ก้าวต่อไปสู่ศูนย์ฝึกฟุตบอลระดับประเทศ และสิ่งที่ต้องเน้นเลยก็คือ การฝึกในระบบนี้มันไปไกลกว่าแค่เรื่องในสนามมากๆ มันคือการดูแลแบบองค์รวมจริง ๆ ค่ะ
องค์รวมนี้คือยังไงครับ
คือจะมีโค้ชเฉพาะทางเข้ามาดูแลพัฒนาการทุกมิติเลย ทั้งร่างกาย จิตใจ แล้วที่สำคัญมากๆเลยก็คือวินัย ซึ่งจะถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็กเลยว่า การเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยมันต้องทำตัวยังไง
พอพูดถึงศูนย์ฝึกระดับประเทศ ชื่อของแคลร์ฟองแตงนี่ลอยขึ้นมาทันทีเลย
ใช่เลยค่ะ
ชื่อนี้คือเป็นตำนานเลยนะในวงการฟุตบอลเยาวชน อยากให้ช่วยขยายความหน่อยครับว่า อะไรที่ทำให้ที่นี่มันพิเศษ แล้วก็แตกต่างจากอะคาเดมี่ของสโมสรดัง ๆ ทั่วไป
จุดที่แตกต่างที่สุดแล้วก็เป็นความอัจฉริยะของระบบนี้เลยนะคะ ก็คือแคลร์ฟองแตงเนี่ยเป็นศูนย์ฝึกของชาติค่ะ ไม่ได้เป็นของสโมสรไหนเลย
อ๋อ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก คือมันพลิกแนวคิดเลยนะ เพราะปกติสโมสรจะใหญ่ที่สุด แต่ที่ฝรั่งเศสนี่คือสหพันธ์ก้าวเข้ามาแล้วบอกว่าเป้าหมายของชาติสำคัญกว่า มันเหมือนเป็นโรงเรียนเตรียมทหารสำหรับนักฟุตบอล ที่ภารกิจหลักคือรับใช้ชาติ มากกว่าการสร้างกำไรให้สโมสรหรือเปล่าครับ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ มันคือแนวคิดแบบนั้นเลย เป้าหมายสูงสุดของที่นี่คือการผลิตนักเตะเพื่อคว้าแชมป์โลกให้ฝรั่งเศส ไม่ใช่เพื่อขายทำกำไร
แล้วชีวิตของเด็กที่ได้เข้าไปเป็นยังไงครับ
เด็กที่ถูกคัดเข้ามาที่นี่ช่วงอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีเนี่ย ชีวิตจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ เขาต้องจากบ้านมาใช้ชีวิตกินนอนด้วยกัน ฝึกซ้อมภายใต้หลักวิทยาศาสตร์การกีฬาสมัยใหม่แบบเข้มข้นมาก มีการเก็บข้อมูลวัดผลพัฒนาเป็นรายคน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเรียนหนังสือในระบบปกติควบคู่กันไปอย่างเข้มงวดด้วยนะคะ
แล้วในแง่ของความคิดล่ะครับ การที่เอาเด็กที่เก่งที่สุดจากทั่วประเทศมารวมกันเนี่ย มันไม่ทำให้เกิดอีโก้หรือแบบการมองว่าตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์ตั้งแต่เด็กเหรอ
นั่นคือสิ่งที่แคลร์ฟองแตนพยายามจะขจัดออกไปเลยค่ะ จุดที่ทรงพลังที่สุดของการอยู่ที่นี่ก็คือการปลูกฝังทัศนคติ
อืม
เขาจะถูกสอนถูกปฏิบัติให้คิดในฐานะนักกีฬาทีมชาติ ไม่ใช่ดาวเด่นของทีม มันคือการสร้างความคิดเรื่องทีมเวิร์กความเสียสละ แล้วก็ความภูมิใจในการสวมเสื้อทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งเป็นรากฐานทางความคิดที่เราเห็นในชัดในนักเตะอย่างอองรี เอ็มบัปเป้ หรือซีดาน ทุกคนผ่านการหล่อหลอมจากที่นี่มาแล้วทั้งนั้นค่ะ
พอพูดถึงการหล่อหลอมไม่คิดถึงชาติเนี่ย พอมองไปที่ทีมชาติฝรั่งเศสชุดปัจจุบัน สิ่งที่โดดเด่นมากก็คือความหลากหลายของผู้เล่นนะครับ
ใช่ค่ะ หลากหลายมาก
มันแทบจะเป็นทีมรวมดาราโลกเลยด้วยซ้ำ มีทั้งจากแอฟริกา แคริบเบียน หรือยุโรปส่วนอื่นๆ ความหลากหลายทางเชื้อชาตินี่มันกลายมาเป็นจุดแข็งของทีมได้ยังไงครับ
จะบอกว่ามันไม่ได้แค่กลายเป็นจุดแข็งนะคะ แต่มันอาจจะเป็นซูเปอร์พาวเวอร์ที่แท้จริงของฝรั่งเศสเลยก็ได้
โอ้โห
เพราะว่าระบบเยาวชนของเขาเนี่ยไม่ได้ปิดกั้นใครเลย แต่เปิดโอกาสให้ทุกคนอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าพื้นเพคุณจะมาจากไหน ถ้าคุณมีความสามารถ คุณก็จะได้รับโอกาส
ครับ
ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ คลังนักเตะหรือ talent pool ของฝรั่งเศสเนี่ย มันเลยใหญ่ และมีมิติที่หลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อ มันคือการเปลี่ยนความหลากหลายทางสังคม ให้กลายเป็นความได้เปรียบในสนามจริง ๆ ทำให้โค้ชมีนักเตะทุกโปรไฟล์อยู่ในมือเลย เหมือนมีมีดสวิสอเนกประสงค์อยู่ในทีมค่ะ
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับว่ามันหลากหลายขนาดไหน
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ในทีมทีมเดียวเนี่ยโค้ชสามารถเลือกใช้ผู้เล่นที่มีความเร็วสูงมาก ๆ เหมือนจรวดได้
ครับ
ในขณะเดียวกันก็มีกองหลังที่ร่างกายแข็งแกร่งเหมือนรถถัง วิ่งบดคู่แข่งได้ตลอด เก้าสิบ นาที มีผู้เล่นที่เทคนิคแพรวๆจนคู่ต่อสู้เข้าแย่งบอลไม่ได้ แล้วก็ยังมีเพลย์เมเกอร์ที่จ่ายบอลทะลุช่องได้เหมือนจับวาง
ครบเครื่องเลย
ใช่ค่ะ นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้ฝรั่งเศสสามารถปรับเปลี่ยนแท็กติกได้ยืดหยุ่นมาก ไม่ว่าจะเจอคู่แข่งสไตล์ไหน เขาก็มักจะมีตัวเลือกที่ตอบโจทย์อยู่ในมือเสมอ
เข้าใจเลยครับ แต่โมเดลที่ให้ความสำคัญกับทีมชาติเป็นหลักขนาดนี้ มันก็น่าจะสร้างความขัดแย้งกับสโมสรบ้าง ไม่มากก็น้อยหรือเปล่าครับ โดยเฉพาะสโมสรใหญ่อย่าง เป แอส เช เนี่ย
แน่นอนค่ะว่ามันก็มีความตึงเครียดเกิดขึ้นบ้างเป็นธรรมดา แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือความร่วมมือที่แข็งแกร่งระหว่างสโมสรกับ เอฟ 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 ซึ่งเป็นอีกเสาหลักของระบบนี้เลย
เขาทำยังไงครับ
แก่นของมันมาจากทัศนคติที่มองเห็นประโยชน์ร่วมกันในระยะยาวค่ะ สโมสรส่วนใหญ่ในฝรั่งเศสเขาเข้าใจดีว่า ถ้าเด็กถูกปั้นมาดีตั้งแต่ต้น สุดท้ายแล้วลีกในประเทศก็จะแข็งแกร่งขึ้น แล้วพอลีกแข็งแกร่งทีมชาติก็จะแข็งแกร่งตามไปด้วย มันเป็นวงจรที่ส่งผลดีต่อทุกฝ่ายค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับ มันทำยังไง สมมติสโมสรต้องการใช้ดาวรุ่งคนสำคัญเพื่อหนีตกชั้น แต่ทีมชาติต้องการให้พักเพื่อไปแข่งทัวร์นาเมนต์เยาวชน ใครจะเป็นคนตัดสินใจ
มันคือการสื่อสารและการวางแผนร่วมกันค่ะ ระบบนี้มันช่วยป้องกันไม่ให้เด็กถูกเร่งใช้งานหนักเกินไป หรือที่เราเรียกกันว่าถูกเผา เพื่อผลประโยชน์ระยะสั้นของสโมสร
อ๋อ มีการวางแผนร่วมกัน
ใช่ค่ะ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยคือคิลิยาน เอ็มบัปเป้ตอนที่อยู่กับโมนาโก เขาไม่ได้ถูกส่งลงเล่นทุกนัดนะคะ แต่จะถูกค่อยๆ ปั้น ค่อยๆ เพิ่มเวลาลงสนามตามความเหมาะสม ซึ่งเป็นการดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของนักเตะ เพื่อให้เขาพร้อมที่จะก้าวไปสู่ระดับสูงสุดในเวลาที่ใช่ ซึ่งสุดท้ายมันก็เป็นประโยชน์กับทั้งโมนาโกที่ขายเขาได้ในราคามหาศาล แล้วก็กับทีมชาติที่ได้นักเตะที่สมบูรณ์พร้อมมารับใช้ค่ะ
เป็นความร่วมมือที่มองการไกลมากเลยนะครับ ทีนี้ขอถามต่อในเชิงปรัชญาการเล่นบ้าง บางชาติอย่างสเปนในยุคทอง หรือเยอรมนีเขาจะพยายามสร้างนักเตะให้มีพิมพ์เขียวเดียวกัน เล่นสไตล์ทิกิตากะ หรือ Gegenpressing เหมือนกันหมด แต่จากที่ฟังมาฝรั่งเศสดูจะตรงกันข้ามเลย
ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ นี่คืออีกหนึ่งความยืดหยุ่นที่น่าสนใจของระบบเขา คือจะไม่บังคับให้เด็กทุกคนต้องเล่นในแผนหรือสไตล์เดียวกัน
อื ม
ปรัชญาของโค้ชในระบบเยาวชนฝรั่งเศส คือการตั้งคำถามอยู่เสมอว่า เด็กคนนี้มีพรสวรรค์ด้านไหนที่สุด แล้วเราจะขัดเกลามันให้ไปถึงระดับโลกได้ยังไง
หมายความว่าถ้ามีเด็กคนหนึ่งเลี้ยงบอลเก่งมาก แต่ไม่ค่อยชอบเล่นเกมรับ เขาก็จะสนับสนุนให้เลี้ยงบอลต่อไปเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ เขาจะสอนเกมรับที่จำเป็นให้นะคะ แต่จะไม่พยายามเปลี่ยนเด็กคนนั้นให้กลายเป็นกองกลางตัวรับเด็ดขาด เขาจะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาจุดแข็งนั้น ให้เฉียบคมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผลลัพธ์ก็อย่างที่เราเห็นกันค่ะ ทีมชาติฝรั่งเศสถึงได้มีทั้งเพลย์เมเกอร์ที่จ่ายบอลสวยงามเหมือนศิลปิน มีกองกลางสายพลังที่วิ่งสู้ฟัดได้ไม่มีหมด
แล้วก็มีกองหน้าที่เปลี่ยนผลการแข่งขันได้ด้วยตัวเอง
ใช่เลยค่ะ
ฟังดูแล้วเป็นระบบที่แทบจะสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ แต่แน่นอนว่าในโลกของกีฬามันไม่มีใครชนะได้ตลอดไป ผมเชื่อว่าฝรั่งเศสก็ต้องมีช่วงเวลาที่ล้มเหลวเหมือนกัน อยากรู้ว่าระบบที่แข็งแกร่งขนาดนี้ เขารับมือกับความผิดพลาดและความล้มเหลวอย่างไรครับ
และนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่ทำให้ระบบนี้ยั่งยืนค่ะ เมื่อเกิดความล้มเหลวขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการตกรอบทัวร์นาเมนต์สำคัญ หรือผลงานไม่เป็นไปตามเป้า วัฒนธรรมของเขาคือ จะไม่มองหาแพะรับบาป หรือโทษนักเตะเป็นรายคนแล้วก็จบไป
แล้วพวกเขาทำยังไงแทนล่ะครับ
เขาจะนำทุกความผิดพลาดที่เกิดขึ้น มาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์อย่างละเอียด เพื่อปรับปรุงระบบให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
อ๋อ คือมองที่ตัวระบบไม่ใช่ตัวบุคคล
ใช่ค่ะ เขาจะตั้งคณะทำงานเพื่อวิเคราะห์เลยว่า ระบบของเราพลาดตรงไหน หลักสูตรการฝึกซ้อมล้าสมัยไปหรือยัง วิทยาศาสตร์การกีฬาของเราตามทันชาติอื่นไหม หรือเรามองข้ามผู้เล่นโปรไฟล์ไหนไปหรือเปล่า มันคือการ debug ระบบของตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เท่าทันกับโลกฟุตบอลสมัยใหม่ ที่เปลี่ยนแปลงเร็วมาก
โอ้โห พอฟังมาทั้งหมดนี่ ภาพมันชัดเจนมากเลยนะครับ ถ้าให้สรุปปัจจัยทั้งหมดที่ทำให้ระบบเยาวชนของฝรั่งเศสแข็งแกร่งขนาดนี้ ก็คงเป็นการผสมผสานของหลายอย่างเข้าด้วยกัน ทั้งการเริ่มต้นค้นหาและสร้างนักเตะกันแต่ยังเด็ก การมีศูนย์กลางที่ทรงพลังอย่างแคลร์ฟงแตงที่ปลูกฝังความคิดเพื่อชาติ
การเปิดรับความหลากหลายจนกลายเป็นขุมกำลังหลัก
ความร่วมมือที่มองการไกลระหว่างสโมสรกับทีมชาติ ปรัชญาการพัฒนาที่ยืดหยุ่น และสุดท้ายคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดเพื่อพัฒนาระบบอยู่เสมอ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดมันก็กลับไปย้ำข้อสรุปหลักจากแหล่งข้อมูลของเราที่ว่า ทีมชาติฝรั่งเศสไม่ได้เก่งเพราะมีคนที่มีพรสวรรค์เยอะกว่าชาติอื่น แต่เขาเก่งเพราะพวกเขาสร้างระบบ ที่ทำให้พรสวรรค์เหล่านั้นไม่สูญหายไประหว่างทาง
และถูกเจียระไนจนเปล่งประกายออกมาได้ในที่สุด
ถูกต้องค่ะ เป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านบุคลากรที่น่าทึ่งมากจริง ๆ
ครับ
และตราบใดที่ระบบนี้ยังคงทำงานอย่างแข็งขันและได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เราก็จะยังได้เห็นชื่อของซูเปอร์สตาร์ชาวฝรั่งเศสหน้าใหม่ๆ ปรากฏขึ้นมาประดับวงการฟุตบอล อย่างไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอน
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ เป็นคำถามที่ขยายประเด็นออกไปนอกเหนือจากเรื่องฟุตบอลด้วยซ้ำว่า เมื่อเราได้เห็นหลักการสร้างคนอย่างเป็นระบบของฝรั่งเศสแล้ว มันก็น่าคิดนะคะว่า ถ้าเราจะนำแนวคิดแบบนี้ไปปรับใช้ในวงการอื่น ๆ บ้าง เช่น ธุรกิจ ศิลปะ หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยี เราจะสามารถออกแบบระบบที่จะช่วยค้นหาและพัฒนาอัจฉริยะในสาขานั้น ๆ ขึ้นมาได้อย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้ทรงพลังและน่าคิดต่อมากจริง ๆ ครับ